ญี่ปุ่นผ่อนคลายวีซ่า ขยายโอกาสให้นักศึกษาต่างชาติทำงานในต่างประเทศ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าว มองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศผ่อนคลายข้อจำกัดด้านวีซ่าในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อให้นักศึกษาต่างชาติมีโอกาสอาศัยและทำงานในญี่ปุ่นมากขึ้น ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องจากแวดวงธุรกิจและนักวิชาการค่ะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นนะคะ ระบุว่ารัฐบาลจะอนุญาตให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคนิคที่ภาครัฐกำหนดให้ สามารถทำงานในภาคส่วนที่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับสาขาที่จบมา โดยคาดว่ามาตรการใหม่นี้นะคะ จะช่วยเพิ่มจำนวนนักศึกษาต่างชาติที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเพื่อทำงานได้ราว สามพัน คนต่อปี ทางด้านสำนักงานข่าวเกียวโดรายงานว่าก่อนหน้านี้นะคะ แม้นักศึกษาต่างชาติจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคนิคและมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นก็ตาม แต่ก็ต้องเดินทางกลับประเทศบ้านเกิด หากไม่สามารถหางานที่ตรงกับสาขาที่จบมาได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นยังขยายเกณฑ์ของนักศึกษาต่างชาติที่สามารถอาศัยต่ออยู่ในญี่ปุ่นเพื่อทำงานด้วยวีซ่ากิจกรรมเฉพาะพิเศษ เป็นสถานะที่อนุญาตให้ทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเดิมทีนะคะ วีซ่าดังกล่าวมีไว้สำหรับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหรือบัณฑิตวิทยาลัยเท่านั้น แต่ตอนนี้ค่ะ สามารถออกวีซ่าดังกล่าวให้กับนักศึกษาที่มีทักษะภาษาญี่ปุ่นสูง และสำเร็จการศึกษาเทียบเท่ากับระดับปริญญาตรี ซึ่งรวมถึงผู้ที่สำเร็จหลักสูตร สี่ ปีจากมหาวิทยาลัยเทคนิคที่ภาครัฐกำหนดด้วยนั่นเองค่ะ นับว่าเป็นข่าวดีของนักศึกษาต่างชาตินะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง หวังว่าจะทำให้นักศึกษาหลายๆคนนะคะ มุ่งมั่นและคอยพัฒนาตัวเอง เพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอให้ความพยายามทั้งหมดไม่เสียแรงเปล่าค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าว มองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ